สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการดูแลต้นทุเรียนเล็กนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ถึงวิธีการดูแลนะครับ วันนี้ผมจะแบ่งวิธีการดูแลต้นทุเรียนเล็กออกเป็น 3 วิธีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเรามาฟังดูนะครับ ผมจะพูดถึงข้อแรกก่อนนะครับ นั่นก็คือการใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยจะต้องใส่ให้ถูกนะครับ จังหวะหรือระยะเวลาครับ หรือช่วงเวลานะครับ ที่พืชต้องการจริงๆนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยผิดระยะเวลานะครับ ก็จะไม่ได้มีประโยชน์กับต้นทุเรียนเลยนะครับ หรือบางครั้งอาจจะมีผลเสียกับต้นทุเรียน หรืออาจทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับ ตุยได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาระยะเวลาช่วงเวลาที่เราเหมาะสมสมควรที่จะใส่ปุ๋ยให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ช่วงที่ระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ว่าระยะที่ผมใส่ปุ๋ยจะเป็นระยะไหนนะครับ ระยะนะครับที่เราต้องใส่ปุ๋ยนะครับ คือระยะที่ต้นทุเรียนเล็กนะครับ เริ่มแตกยอดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเขาเริ่มแตกยอดอ่อนนะครับ แสดงว่ารากของเขานะครับกำลังแตกออกมานะครับ เขาพร้อมที่จะดูดซึมอาหารนะครับ ระยะนี้จึงเป็นระยะนะครับที่เหมาะสมสำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เป็นระยะเวลานะครับ ที่เราสามารถใส่ปุ๋ยแล้วพืชสามารถดูดซึมดูดขึ้นไปนะครับ ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2นั่นก็คือการพ่นยานั่นเองนะครับ การพ่นยาเราจำเป็นต้องพ่นนะครับ ให้ถูกช่วงระยะเวลาด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ทำทุเรียนนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจ หรือว่าเราทำทุเรียนครับ เป็นพืชหลัก เป็นอาชีพหลักนะครับ ก็คือทำแบบจริงจังนั่นเองนะครับ เราต้องรู้ระยะเวลาในการพ่นยาด้วยนะครับ ระยะที่2นะครับจะเป็นระยะหางดาบนะครับ ระยะก่อนที่ใบของเขาจะกางออกมานะครับ เนื่องจากว่าระยะนี้เป็นระยะที่เราต้องพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ เพื่อป้องกัน นะครับ ก่อนที่ใบของเขาจะกาง เนื่องจากว่าพวกแมลงดูดนะครับ หรือว่าพวกเพลี้ยหรือว่าพวกแมลงเนี่ย ที่เขาจะมาวางไข่นะครับ เขาจะเข้าไปวางไข่ ในใบนะครับ ที่เป็นหางดาบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราฉีดพ่นตั้งแต่ในระยะนี้นะครับ ก็จะทำให้นะครับไข่ของเขาตายไปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ รอให้หางดาบกางออกมาแบบนี้แล้วนะครับ พวกเพลี้ยพวกแมลงดูดนะครับ จะเข้าไปวางไข่นะครับ แล้วก็จะกัดกินน้ำเลี้ยงจากใบนะครับทำให้ใบหงิกงอนะครับ ไม่สวยงามนะครับเพื่อนๆ ข้อที่3นะครับก็คือการให้ฮอร์โมนกับพืชนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูจากสวนที่เขาทำเป็นอาชีพนะครับ หรือว่าทำจริงจังเนี่ย ต้นทุเรียนเล็กนะครับ หรือว่าต้นทุเรียนใหญ่ก็ตามนะครับ ใบของต้นทุเรียนครับจะมีความสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ใบเงางามนะครับ เนื่องจากว่าเราฉีดพ่นฮอร์โมนเข้าไปนั่นเองนะครับ ในระยะนี้นะครับจะเรียกว่าระยะของใบเพสลาดนะครับ นั่นก็คือใบของเขาเริ่มที่จะแก่แล้วนะครับ สีของเขาจะมีความเข้มนะครับ เกือบเท่ากับใบเก่าของเขาแล้วนะครับ และนี่คือใบเก่าของต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ จะมีสีเขียวเข้มนะครับ เงางามนะครับ เห็นไหมครับ เนื่องจากว่าเราฉีดฮอร์โมนเข้าไปนะครับทำให้ ใบของเขากางออกมาใหญ่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีสีเขียวเข้ม เนื่องจากว่ามีแร่ธาตุและสารอาหารครบถ้วนนะครับ ข้อมูลนะครับที่ผมบอกไปนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่อาจจะช่วยให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับ วิธีการดูแล ต้นทุเรียนเล็กนะครับนำไปใช้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ จากสิ่งที่ผมทำไปนะครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังดูแลต้นทุเรียนเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ดูแลต้นทุเรียนใหญ่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่านะครับวิธีและเทคนิคนะครับ วิธีการใช้การดูแลนะครับ ในแต่ละสวนจะแตกต่างกันไปนะครับ ไม่มีข้อมูลไหนถูก หรือว่าไม่มีข้อมูลไหนผิด 100% นะครับ เนื่องจากนะครับข้อมูลของแต่ละคนนะครับที่ออกมาพูดนะครับ ที่ออกมาบอกนะครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การให้ข้อมูลนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ถูก 100% หรือผิด 100% นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่านะครับ ข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับ มีประโยชน์ก็สามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ